สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ บอนสีของเราก็ที่อยู่นอกตู้ก็ยัง สดชื่นกันอยู่นะครับ บอนสีหน้าหนาว ก็ จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ ไม่สดชื่นเหมือน หน้าฝนนะครับหน้า ฝนเท่าไหร่เพราะว่าโดยธรรมชาติบอนแล้วเขา ชอบอากาศร้อนชื้นนะครับพอหน้าหนาว การเจริญเติบโตก็จะหยุดชะงักลงไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังสดชื่นอยู่นะครับ อันนี้ สองฝั่งโขงของผมนะครับ ก็ยังสดชื่นดีนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เราก็ต้องมี ตัว รองนะครับเอาน้ำใส่รองก้นกระถางไว้นะครับ นี่ครับ เขาก็ สดชื่นนะครับ แต่ต้องมีภาชนะรองนะครับ อันนี้ก็ ชายชนนะครับ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการดูแลบอนสีของผมในช่วง ฤดูหนาวนะครับก็คือ เรา จะ ตัดแต่งใบ ให้เขาเหลือประมาณ ต้นละ3ใบนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าช่วง ฤดูหนาวความชื้นในอากาศมีน้อยนะครับ บอนสีเขาเป็น บอนที่ ต้องการน้ำเยอะ ถ้าใบเขาเยอะ เขาก็ จะคายน้ำนะครับคายน้ำ ทำให้ต้นเขาโทรมนะครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้าหนาวเราต้อง อย่าให้เขามีใบเยอะนะครับเราก็ดูนะครับ ใบไหนที่มันโทรมแล้วเก่าแล้วเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับเพื่อนๆเช่น ต้นนี้สองฝั่งโขงนะครับ ใบนี้ใบ ค่อนข้างโทรมแล้วนะครับใบนี้ โทรมแล้วเราก็ตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งเลยนะครับ ให้เหลือกระถางละประมาณ3ใบนะครับ3ใบ ตัวนี้ก็เป็น เพชรเจ็ดสีนะครับ ซื้อมาลุ้นด่าง <laughs> แต่ก็ไม่ด่างเลยนะครับ ก็ใบนี้ก็ค่อนข้างโทรมแล้วนะครับเพื่อนๆใบนี้โทรมแล้ว ตัดทิ้งเลยนะครับตัดทิ้งเลย เขาก็จะเหลือ3ใบพอดีนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหงเหินของผมนะครับหงเหิน ก็สดชื่นนะครับเขาเป็นบอนเก่าโบราณนะครับขนาดไม่มี ที่รองนะครับก็สดชื่นอยู่นะครับ มีลูกด้วยออกลูกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ2ต้นนะครับ ต้นนี้ ใบค่อนข้างโทรมแล้ว ตัดทิ้งเลยนะครับตัดทิ้งเลย บอนสีนอกตู้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราต้อง จำกัดใบเขาเพื่อลดการคายน้ำ เพื่อให้เขาดูสดชื่นตลอดเวลา นะครับ นี่ชายชนนะครับชายชนก็ยังสดชื่นกันอยู่นะครับ อันนี้ศิลาหุ้มทองนะครับ โตช้าหน่อย นะครับแต่ก็เลี้ยงนอกตู้ก็โอเค ได้อยู่นะครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ในตู้ก็ คนละอย่างเลยนะครับ โตเร็วมาก ถ้า อยู่ในตู้จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับจะไม่ค่อยมีปัญหา เขาก็สดชื่นตลอดนะครับ แต่เราก็ต้อง ตัดแต่งนะครับตัดแต่งใบเขา ตัดแต่งใบเขาด้วยนะครับถ้าใบไหนโทรมเราก็ตัดออกเลยนะครับเพื่อนๆเช่นนี้ศิลาหุ้มทองของผมต้นนี้นะครับ เอาอยู่ในตู้นะครับก็สดชื่นนะครับสดชื่น ครับแต่ใบนี้โทรมแล้วนะครับใบนี้โทรมแล้วใบเก่า ก็ตัดเลยครับตัดเลย นะครับ ตอนเช้าๆก็ จิบกาแฟนะครับ ชมบอนสีนะครับชมบอนสี นะครับ ยังสดชื่นนะครับ นี้ก็ เป็นณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ นะครับณเมืองนนท์นะครับ โตเร็วมากเลยนะครับเพิ่งซื้อมานะครับ ชายชน ในตู้สดชื่นนะครับสดชื่น ในบอนในตู้ก็ ไม่มีปัญหา ในฤดูหนาวนะครับ เขาก็จะสดชื่นตลอดนะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับใบใหม่ นะครับหลอดใหม่ นะครับก็กำลังแทง สดชื่นนะครับ มณีล้อมเพชรของผมนะครับมณีล้อมเพชรนะครับ ก็ยังสดชื่นกันดีอยู่นะครับเพื่อนๆมณีล้อมเพชร ก็ หลอดใหม่กำลังมานะครับหลอดใหม่กำลังมา มณีล้อมเพชร นะครับ อันนี้ที่ได้มาใหม่นะครับได้มาใหม่เพิ่งเอ็กมาเมื่อวานนี้นะครับ บอนสีตับเดือนกรกฎา นะครับ ก็สดชื่นนะครับ เพราะว่าตัวเองเกิดเดือนกรกฎา ก็ต้องมีไว้สักหน่อยนะครับบอนสีกรกฎา ในหลายต้นนะครับ ก็ยังสดชื่นนะครับ นี่สิริพร บอนสีสิริพรที่แผงมาจากชายชนก็สดชื่นนะครับ ตัวนี้ ศิลาเพชรนะครับ ก็หลอดใหม่กำลังมานะครับก็กำลังสดชื่นนะครับสดชื่น นะครับ ธาตุบางแก้วนะครับ หลายๆต้นก็สดชื่นนะครับบอนสี นะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าบอนสีเริ่มเยอะก็ ซื้อตู้หรือทำตู้ใส่ นะครับบอนสี ตัว บางตัว บอนด่างพวกนี้ นะครับ เขาอยู่นอกตู้เขาก็จะไม่ค่อยสดชื่น ถ้าอยู่ในตู้เขาก็จะสดชื่นปกตินะครับ นี่ก็นพเก้านะครับนพเก้า นะครับสดชื่นนะครับ บอนสี อันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมบอนสีตอนเช้านะครับตื่นขึ้นมา เห็นบอนสีสวยๆแล้วก็ จิตใจเบิกบานสดชื่นนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็พาเพื่อนๆชมบอนสีดูวิธีการตัดแต่งใบบอนสี ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆแล้วขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันหยุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ